โจทย์ข้อนี้นะคะ หาผลบวกของจำนวนเต็มที่มีค่านะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดร้อย ที่หารด้วย สิบสาม ลงตัว เอาง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องมาท่องสูตรคูณแม่ สิบสาม กันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยหาร สิบสาม ลงหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องไปทำการตั้งหารก่อนค่ะลูก อ่า สิบสาม หนึ่ง สิบสาม ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด ลบกับ สิบสาม ก็จะเหลือ สี่ ดึง ห้า ลงมา สิบสาม กี่ครั้งคะได้ สี่สิบห้า ก็ สิบสาม สาม จะเป็น สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็ลบกันก็จะเหลือเศษหก แสดงว่าถ้าจับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไปหารนะคะ มันอะจะเหลือเศษหก ถูกไหมคะ ดังนั้นตัวที่จะหารลงก็จะต้องเป็นตัวถัดไป เหมือนถ้าเราเอา อ่า อันนี้เราเอา สิบสาม หารใช่ไหมคะ เอา สิบสาม คูณ สิบสาม อ่ะ เราจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นตัวถัดไปหลังจากนี้ก็ต้องเป็น สิบสาม คูณ สิบสี่ ถูกไหม สิบสาม คูณ สิบสี่ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ตัวแรกที่หารลงเลยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ค่ะ ถัดไปก็กระโดดไป สิบสาม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถัดไปกระโดดไปอีก สิบสาม ก็จะเป็น สองร้อยแปด ไปถึงตัวสุดท้าย เจ็ดร้อย นี่หารลงหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาทดเลขก่อนนะ เจ็ดร้อย หารกับ สิบสาม เนาะ สิบสาม กี่ครั้งได้ เจ็ดสิบ ไม่ได้นะคะ ได้ ได้แค่ สิบสาม คูณ ห้า จะเป็น หกสิบห้า เหลือเศษห้าเนาะ สิบสาม กี่ครั้งได้ จะมีแค่ สิบสาม คูณ สาม ได้ สามสิบเก้า สามสิบเก้า ลบกับ ห้าสิบ ก็จะเหลือ สิบเอ็ด นะคะ <coughs> ก็แสดงว่าเศษจะเป็น สิบเอ็ด นั่นแปลว่า เจ็ดร้อย หาร สิบสาม ไม่ลง จะเหลือเศษเป็น สิบเอ็ด นะคะ ก็ลบออกไป สิบเอ็ด ค่ะ เอา เจ็ดร้อย ลบออกไป สิบเอ็ด ก็จะเหลือ หกร้อยแปดสิบเก้า หกร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เราหารลงนั่นเองนะคะ เป็นตัวสุดท้าย หกร้อยแปดสิบเก้า พอเรารู้ตัวสูตรผลบวกตัวนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยค่ะ โดยการใช้สูตรผลบวกเหมือนเดิม สูตรผลบวกหาจากจำนวนพจน์หารสอง คูณตัวแรกบวกตัวสุดท้าย ตัวแรกเรารู้แล้วค่ะ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตัวสุดท้ายคือ หกร้อยแปดสิบเก้า คราวนี้สิ่งที่เรายังไม่มีก็คือตัวจำนวนพจน์อีกแล้วเหมือนเดิมเนาะ อ่า จำนวนพจน์หาจาก ปลายลบต้นหารด้วยระยะห่างบวกหนึ่ง ปลายก็คือ หกร้อยแปดสิบเก้า ต้นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ ระยะห่างก็คือกระโดดทีละ สิบสาม เนาะ แล้วก็บวกหนึ่ง ได้ ห้าร้อยเจ็ด นะคะ ข้างบนนี้ได้ ห้าร้อยเจ็ด นะ เอาไปหาร สิบสาม ก่อน แล้วค่อยบวกหนึ่งนะ จะได้เป็น สามสิบเก้า บวกหนึ่ง ค่ะ ก็จะตอบเป็น สี่สิบ นั่นเอง แสดงว่าพจน์ มี สี่สิบ พจน์ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ คูณเลข เอ้ย บวกเลขในวงเล็บให้เสร็จเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บวก หกร้อยแปดสิบเก้า ค่อยๆบวกนะคะ ใจเย็นๆนะ ตัดทอนลูก ยี่สิบ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่า จบนะคะ